สวัสดีครับ วันนี้ผมดรณรงค์นะครับ มาเสนอสถานที่นะสถานที่เป็นเรือรบนะครับ <laughs> ที่รังนกแลนด์นะครับ อยู่ที่วังน้ำเปรี้ยวนะครับ วังน้ำเปรี้ยวแปดริ้วเราเนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับนำเสนอวังนกแลนด์นะครับ วังนกแลนด์สวยมากๆ นี่เป็นอะไร นี่ก็มีเป็นสถานที่สวยนะครับ มาเที่ยวได้เลยนะครับ สวยมากๆโอ้โห มีน้อง มีน้องอะไร <laughs> รังนกแลนด์โอเค สวยสวยสวยเป็นสถานที่ถ่ายทำฉากนะครับ สวยมากๆ นี่จะถ่ายทำเนี่ยถ่ายทำรังนกแลนด์นะครับ เป็นสถานที่สวยมากๆครับ เป็น landscape ที่สวยนะครับนะครับ สวยมากๆนะครับ อืม ดูแล้วสวย อืมสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, I'm Doctor Narong Would like to present you this is รังนกแลนด์ location at บางน้ำเปรี้ยว District ฉะเชิงเทรา Province Today number second of August twenty twenty-five วันนี้ผมอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวรังนกแลนด์นะครับ อยู่ในเขตอำเภอวังน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ วันนี้มาสำรวจเพื่อดูการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะครับ เพลง I Can't Wait to See You นะอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวยมาก ๆ นะครับ มีสถานที่เยอะแยะนะครับ Don't forget to come to make vacation here มาเที่ยวนะครับ Be happy with yourself นะครับเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำสวยมาก ๆ มีที่พัก มีอะไรเยอะแยะนะครับ เนี่ยดูไปนะครับ นี่สวยนะครับอ่ามีนก นก <laughs> รังนกแลนแถวนั้นก็มีมีสระบัวมีที่นั่งนะครับ แล้วก็มีอันเนี้ยสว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 ยมากๆ very beautiful สวยมาก ๆ มีที่ถ่ายสวยนะใครยังเป็นคู่รัก นี่ก็เป็นเรือรบนะครับ This is the Marine เรือรบนะครับ จากธงประเทศไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับทหารหาญและก็ให้กำลังใจที่อยู่ชายแดนนะครับ รวมทั้งพยาบาลหมอ และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปกป้องอธิปไตยของไทย และก็รวมทั้งให้การรักษาผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บจากลูกระเบิดของพวก